สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และ
อาจารย์ทิพย์เลขมงคลค่ะ
ค่ะ ก็กลับมาอีกครั้งเนาะเชิญแนะนำตัวเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ทิพย์เลขมงคลนะคะ เป็นผู้ช่วยอาจารย์ต่ายอยู่ที่ชมรมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะ
ค่ะ
และเอ่อเป็นผู้ช่วยอาจารย์ต่ายอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณตั้งอยู่ถนนเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด และเป็นที่ปรึกษาด้านมือถือแห่งหนึ่ง อาอยู่ในเขตปริมณฑลนนทบุรีสมุทรปราการและในกรุงเทพนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจว่าอยากทราบว่าอาจารย์ทิพย์อยู่ตรงไหนก็
ค่ะ
ติดต่อสอบถามก่อนได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
เชิญอาจารย์อาจารย์ต่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะ เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมอาสมเจษฎา ซอยโรงพยาบาลเจ้าพระยาปิ่นเกล้า และที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ค่ะ อสอนอยู่ประจำวันอาทิตย์นะคะ รอบ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ เป็นวิชาที่ว่าด้วยยิปซีถอดรหัส
อืม
เป็นการเอาวันเดือนปีเกิดบวกลบคูณหารกันออกมาเป็นรหัสยิปซี ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าหาเรียนยาก
ค่ะ
แล้วก็เป็นวิชาโบราณโบราณเก่าแก่แล้วนะคะ ก็อยากหาทายาทอสูรเข้ามาศึกษา
ทายาทอสูร
ในวิชาอันนี้ เออเนาะ
ค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ
แล้วก็เป็นวิชาที่อาจารย์ว่ามัน มัน มันโอเคเลยอะ่ะ มันใช่เลยสำหรับที่อาจารย์ศึกษามาสิบกว่าปีที่ผ่านมาอาจารย์ว่าวิชานี้มันไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ ลองมาพิสูจน์ศาสตร์กันเนาะ
ค่ะ
ส่วนอีกอันนึงก็คือที่ชมรมโหราโพธิญาณอาจารย์สอนเกี่ยวกับวิชาในช่วงของเดือนตุลานี้นะคะ อาจารย์จะเปิดคอร์สเกี่ยวกับจักรราศีนะคะ
ค่ะ
เป็นยิปซีพลังจิตในการวางเอารูปแบบของไพ่มาวางจักรราศีนั่นเองนะคะ ใช้ไพ่ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ ท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญนะคะ
อืม
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ เอ่อ ไม่ใช่อีกที่หนึ่งพูดผิดค่ะ เอ่อ อีกวันหนึ่งก็คือจะเป็นวิชาเจ็ดตัวพยากรณ์กรรมว่าด้วยวิบากกรรมทำกรรมอะไรมา
ค่ะ
ชีวิตถึงเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะในวันเสาร์นะคะ
ค่ะ
ท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญค่ะ
อืม
เนาะ ประมาณนี้ค่ะ อืม
ค่ะ
นะ ก็ค่าเรียนแสนจะถูกมากๆนะคะ ค่าเรียนเพียงแค่เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ
อืม
นะคะ สนใจก็บุงเดินตรงดิ่วมาเลยค่ะรับรองเจออาจารย์ต่ายแน่นอนค่ะ
ค่ะ
นะ ก็เราก็คงจะอาจจะต้องมาคุยในเรื่องของงานบุญก่อนเนาะ
ค่ะ
สำหรับการที่จะออกรายการของเลขเด็ดตาทิพย์เนาะ
ค่ะ
รอนิดนึงนะคะ
นำเสนอเรื่องบุญนิดนึง
ค่ะ เพราะว่าการทำบุญนะคะ เป็นการต่อยอดสำหรับผู้ที่จะมีโชคลาภนะคะ
ค่ะ
บุญต่อบุญจะทำให้เรามีโชคลาภนะคะ ก็คือ อ่า บุญอันแรกก็คือบุญของ เอ่อ วัดเขากวดนะคะ
ค่ะ
นะ ใครทำบุญครบหนึ่งกองนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้รับนี่ค่ะ พระ เอ่อ พระพิฆเนศนะคะมีหลายปางหลายองค์เนาะนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะคะ
ค่ะ
ส่วนอีกองค์หนึ่งอันนี้ภูมิใจนำเสนอก็คือพระราหูซึ่ง
พระราหู
ราหูย้ายจะส่งผลให้เจ้าชะตาในชีวิตดวงไหนที่ดีเด่นนะคะ
ค่ะ
นำไปบูชากราบไหว้แล้วก็เลี่ยมใส่คอไว้ก็ดีนะคะเนื้อวัตถุดิบบอกได้เลยนะคะหายากมากได้รับความเมตตาจากเจ้าวาดวัดเขากวดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และผ่านวาระการปลุกเสกถึงสองวาระด้วยกัน
ค่ะ
เนาะแล้วก็ อ่า ส่วนไอ้ไข่หมดแล้วค่ะไม่ต้องถามหานะคะ
อืม
แล้วก็ท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญนะคะหนึ่งกองก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้ทอดกฐินนะคะโดยยื่นผ้า ผ้าไตรเนี่ยด้วยตัวเองเลยนะประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ต้อง
หรือใครอยากจะเตรียมผ้าไตรมาเองก็ได้ใช่ไหมคะ
บอกแค่ว่า เอาผ้าไตรตัวเองไปเองก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าส่วนของอาจารย์แต่อาจารย์แต่ว่าให้จะเอาผ้าไตรตัวเองเนาะ
ค่ะ
นะคะเพราะเราไม่อยากใช้ผ้าเวียนอ๋อประมาณนั้นค่ะ
อืม ถ้าเตรียมไปเองก็ดีกว่านะ
ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เนาะแล้วก็ท่านใดอยากจะไปร่วม รถคันเดียวกับอาจารย์ต่ายก็สามารถจองรถได้เลยนะคะ
ค่ะ
เอ่อเราจะเดินทางไปโดยรถตู้นะคะค่าใช้จ่ายในการเดินทางห้าร้อยบาทค่ะ
ค่ะ
นะคะท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญเลยนะคะแต่บางท่านบอกไม่สะดวกอยากไปด้วยตัวเองเพราะมีไปหลายคนนู่นนี่นั่นก็ขอเชิญค่ะปักหมุดไปเลยค่ะวัดเขากวดไปเจอกันเราๆประมาณสักเก้าโมงเช้านะคะเพราะว่าพิธีมีหลายขั้นตอนแต่ว่าช่วงของการวางศิลาฤกษ์ก็คือตอนช่วง
ค่ะ
ตอนเที่ยงนะคะช่วงเที่ยงอาจารย์ต่ายจะเป็นผู้วางศิลาฤกษ์นะคะในศาลาสวดศพนะคะแล้วก็
อืม อืม ค่ะ อืม
<coughs> แล้วก็ปัจจัยทั้งหมดเนี่ยจะไปร่วมสร้าง เมรุเผาศพสองหลังนะคะเป็นเตาไฟฟ้ามูลค่าหกล้านบาทค่ะร่วมร่วมร่วมด้วยช่วยกันแล้วกันเนาะ
อืม ค่ะ
นะคะ
เขาต้องต้องการงบประมาณอีกเยอะนะ
ใช่ถูกต้องค่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวก็คือเออเดี๋ยวเอาของอาจารย์ต่ายให้หมดก่อนเนาะของอาจารย์ต่ายก็จะเป็นที่วัดระฆังนะคะในวันที่ยี่สิบสาม
ค่ะ อืม
ตุลาซึ่งกฐินกองนี้เราจะต้องแบ่งออกเป็นสองทีมเพราะเนื่องจากว่าเออมันตรงกันวันตรงกันก็เลยจะต้องแยกทีมของอาจารย์ต่ายก็จะมาที่วัดระฆังโคสิตาราม
ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่วัดระฆังพรหมรังสีเป็นสาขาสองของวัดระฆังพรหมสิ
ของ
โคสิตารามอ้าวไปละชีวิตเนาะ
เป็นสาขาสาขาสอง
สาขาสองใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อ เอ่อร่วมสร้างโบสถ์โบสถ์ก็จะเสร็จแล้วยังขาดปัจจัยอีกเล็กน้อยนะคะก็มาร่วมสร้างกันเนาะนะคะแล้วก็ส่วนของอาจารย์เตี๋ยวก็คือวัดถ้ำพระธรรมาสน์นะคะก็เอ่อสร้าง
อืม ค่ะ
เอ่ออะไรอะ จิปาถะอะไรของแกนี่แหละ
<laughs> ค่ะ
เนาะ
ต้องต้องแบ่งกันไป
<laughs> แล้วก็ แบ่งกันไปส่วนอีกที่หนึ่งก็สามารถ
ค่ะ
ร่วมบุญขอบุญของส่งบุญนี้ให้อาจารย์เตี๋ยวเป็นผู้จัดการได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือที่เอ่อ เอ่อ อะไรนะสถานธรรมศรีวลีธรรมสถานนะคะ
ค่ะ
เป็นสถานที่ที่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมซึ่งกำลังขอปัจจัยอยู่ในการทำหลังอ่าอะไรนะหลังคานะคะประมาณนั้นก็ เอ่อทำศาลานะคะปฏิบัติธรรมก็เป็นคำพอทำตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเป็นคนที่มีปัญญาเลิศเป็นคนฉลาดเฉลียวฉลาดเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ประมาณนั้นส่วนของวัดเขากวดคนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกกล้ามเนื้อไขข้อก็มาทำบุญด้านนี้นะคะกระดูกกล้ามเนื้อไขข้อก็จะเริ่มดีขึ้นรวมไปถึงเรื่องของเอ่อโรคเรื้อรังโรครักษาไม่หายมันจะมีอาการที่ดีขึ้นทันทีเลยนะคะประมาณนี้
ค่ะ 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 บุญบุญจะช่วยนะ
บุญจะช่วยค่ะนะประมาณนี้ค่ะแล้วก็เอ่อบอกบุญหมดแล้วเนอะค่ะก็คงอาจจะต้องมายินดีกับพวกเรานะคะเพราะว่าพวกเราได้รางวัลนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อรางวัลสูงส่งมากๆเลยนะคะจากเอ่อมูลนิธิครูของแผ่นดินนะคะพวกเราจะได้รับรางวัลคุรุชนคนดีสนองราชนะคะเอ่อเป็นในฐานะของผู้ปฏิบัติตนตามแนวทางศาสตร์ของพระราชานั่นเองนะคะก็รู้สึกว่าปลาบปลื้มปิติพวกเราก็จะได้กันทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าประมาณนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งก็จะได้กันคนละอันนะคะประมาณนี้ค่ะนะก็รู้สึกปลาบปลื้มและปิติกับยินดีกับพวกเราจริงๆนะคะที่ท่านได้เมตตาและให้รางวัลพวกนี้กับพวกเราทุกคนค่ะ
ค่ะ ยินดี ค่ะ ค่ะ
นะอ่าก็จบแล้วแหมรวดเร็วเหลือเกินนะจ๊ะแน่นอน <laughs> เนาะแล้วก็บางอ่าเราก็คงอาจจะต้องมาพูดถึงงวดเก่ากันก่อนนะคะนี่งวดเก่านะคะเลขเด็ดตาทิพย์ซึ่งอาจารย์บอกแล้วค่ะว่าเจ็ดสวยดัง
ค่ะ เห็นไหมนางสาวไทย
นางสาวไทยเจ็ดอะไรเจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่ค่ะสวยจริงค่ะแล้วอาจารย์ก็ลงในเฟซด้วยนะคะว่าวันนี้เน้นเจ็ดหนักๆนั่นเห็นไหมนะคะแล้วก็สองตัวบนนะคะก็คือแปดสามนะคะสามตัวล่างก็คือแปดห้าสามโอ้โหอะไรจะเด็ดสตรตีขนาดนี้เชียว
สวยจริง ใช่ เออ ค่ะ ค่ะ
เนาะนะสำหรับงวดนี้ก็พักก่อน
เดี๋ยวก่อน
<laughs> นะพักก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ
ค่ะ
ส่วนในส่วนของละทักษาพารวยนะคะอาจารย์ก็บอกว่างวดนี้ไปอยู่ที่วันอังคารวันอังคารคือไพ่
ทักษะพารวย
The River นะคะแล้วก็ได้หินของคำว่าเขานัดนะคะก็คือเลขสามแปดนะคะ
อืม อืม
หรือแปดสามนั่นเองส่วนวันพฤหัสนะคะ
ค่ะ
ได้ไพ่ The Chariot นะคะหรือหินของเอ่ออะไรอะลืมเลย
ไพ่ชาลีออต
อ่าไพ่ Chariot หรือหินเอ่อเบอร์คาน่าโอ้
อืม
นี่เห็นไหมยังมีความทรงจำที่ดีนะคะแล้วก็ได้เลขห้าเจ็ดแต่แน่ๆค่ะวันนี้ทั้งลาวทั้งฮานอยรวยสนั่นกันจริงๆค่ะเพราะอาจารย์บอกแล้วค่ะว่าเน้นเก้า เก้าอะไรเก้าสี่เนาะแบบนี้เลยห้าอะไรห้าเจ็ดโอ้โหตรงๆส่วนของเอ่ออะไรอะลาวนะคะลาวอาจารย์ก็บอกแปดอะไรเนาะแปดอะไรจำไม่ได้ละอืม
อืม แต่ จ้ะ
แปดเก้า เออ ใช่ แหม เกือบลืม เนาะ ประมาณนี้ เออ ลืมแล้วล่ะ เขาบอก
<laughs>
นะคะ ส่วน เอ่อ ทักษะพารวย งวดนี้จะออกอะไรก็ไปไต่ตามคลิปตรงนั้น
ติดตามคลิปทักษะพารวย
อืม นะคะ เนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ เออ
ถ้าใครอยากเข้า วี ไอ พี นะ
อ่า ถ้าใครอยากเข้า วี ไอ พี นะคะ อ่านหลายคลิป
บางคนยังไม่เข้าใจหลายคน
หมื่นหมื่นนะคะ
บางคนยังไม่เข้าใจหลายคน
ก็บางคนยังไม่เข้าใจนะคะ บางทีก็สอบถามเข้ามาว่า วิธีการเข้า วี ไอ พี ทำยังไง เพียงแค่คุณติดต่อเข้ามาหาอาจารย์แล้วบูชาหินหนึ่งเส้น
ไม่ยาก ค่ะ ค่ะ
นะคะ หนึ่งเส้นคุณก็จะได้ วี ไอ พี ก็จะเป็นหมายเศรษฐี
ค่ะ
ซึ่งบางท่านเอาไปสวดมนต์แล้วปรากฏเลขขึ้นบนไหมอ่า
เลขขึ้นค่ะ
นะคะ
ใช่ใช่
แล้วหมายเลขตัวนี้ไม่ได้ขึ้นคงที่มันจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะตามดวงและวาสนาของแต่ละคน
แล้วแต่ว่าจะเป็นเลขอะไรค่ะ
ซึ่ง เอ่อ มีคนถูกมาแล้วนะคะ แล้วก็หนึ่งเส้นก็จะได้ เอ่อ หวย วี ไอ พี ของอาจารย์ต่ายสามงวดนะคะแล้วก็จะได้สูตรหนึ่งอีก
ค่ะ อืม
หนึ่ง เอ่อ สูตรหนึ่งไปนะคะ ซึ่งกล้ายืนยันและการันตีเลยนะคะว่า เอ่อ สูตรหนึ่งเนี่ยเข้าทุกงวด
ค่ะ
ถ้าไม่เบิ้ลหาม
ค่ะ
แต่ถ้าสูตรสองไม่หวั่นแม้หวั่นมามาก เข้าทุกงวดเบิ้ลหามไม่กลัว
เบิ้ลหามไม่กลัว ค่ะ
นะคะ ก็สนใจสูตรหนึ่งหรือสูตรสองก็ติดต่อเข้ามา แต่ถ้าบูชาสามเส้น
ค่ะจะได้สูตรสอง
นะคะคุณจะได้สูตรสองและสูตรหนึ่งและสูตรสองนะคะ
แล้วก็ได้ทั้งหมดกี่งวดคะ
โดย อ่า ได้สิบห้างวด
สิบห้างวดเลย
นะคะ อ่า อาจจะเป็น เป็น เอ่อ หยก อ่า ไหมเศรษฐีนะคะ หยกขาวนะคะ
ค่ะ
หรือจะเป็นหยกเขียวนะคะ
ยกเขียวค่ะ
ตอนนี้จัดโปรโมชั่นก็คือ อ่า ตัวนี้ก็คือ แปดแปดแปด นะคะ
ค่ะ
จากมูลค่าหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
หมดแล้วหมดเลยด้วย
หมดแล้วหมดเลยค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เราจะไม่รับเพิ่มแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หรืออาจจะเป็นหยกน้ำผึ้ง
เลือกตามใจชอบเลย
ใช่ค่ะ หรืออาจจะเป็น เอ่อ หินถูกหวยหรือหินยูนาไค
ค่ะ
เอ่อ ค่ะ นะ ประมาณนี้
มีหลายแบบเลยค่ะ
มีหลายแบบค่ะ
แอดไลน์อาจารย์ต่ายนะคะ
ใช่เลยค่ะ หรืออาจจะเป็น
แล้วก็พิมพ์ว่าขอดูรูป
ใช่เลยค่ะ หรือเราหรือว่าจะเป็นรูปประคำเอาไว้สวดมนต์นะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นน้ำเต้าดูดซับนะคะเป็นเนื้อหยกขาวเนาะบางท่านบอกว่าไม่ชอบ
อืม อืม
บางทีไม่สะดวกต่อการใส่ อยากขอเป็นตั้งโต๊ะก็คือน้ำเต้าดูดซับ
นั่งโต๊ะค่ะ
หนึ่งชิ้นก็เข้า วี พี ได้ สิบห้างวดแล้วค่ะนะคะ ด้านล่างก็จะพิมพ์คำว่าฮกลกซิ่ว
อืม
และเนื้อวัตถุดิบตรงนี้เป็น เอ่อ หินอยู่ อ่า หินออกซิเดียน
ออกซิเดียนค่ะ
ซึ่งสามารถป้องกันกุญไสยมนต์ดำ สิ่งอัปมงคลทั้งหลายที่จะเข้าบ้าน รวมถึงสลักคำว่าฮกลกซิ่วหมายถึงเรื่องของโชคลาภวาสนาเงินทอง
ค่ะ
เงินเต็มบ้านนะคะ ลูกหลานเต็มบ้านนะคะ เงินทองคล่องไหลคล่องเนาะ ประมาณนี้บริวารจะเจอบริวารที่ดี หรือบางท่านบอกว่าอยากได้ชุดเซตนี้ชุดหยกน้ำผึ้งนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ตัวด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นเต่ามังกร เต่ามังกร เต่าหมายถึง สุขภาพอายุยืนยาวมังกรหมายถึงเดชอำนาจบารมีนะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวทรงตรงนี้ก็คือน้ำ เอ่อ เป็นกระถางเงินกระถางทอง ด้านในก็จะเป็นก้อนเงินก้อนทอง
ทองเต็มเพิ่มพูน
เป็นเนื้อหยกน้ำผึ้งนั่นเอง หยกเนื้อผึ้งเป็นเรื่องของการเงินที่หมุนเวียนด้วยอืม
สวยมาก ค่ะ
นะคะ ประมาณนี้ก็สามารถติดต่อที่อาจารย์ต่ายได้เลยนะคะ
ค่ะ
ที่หมายเลข
ค่ะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะ
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้เลยนะคะถ้าอยากดูดวงพิมพ์เขาว่าขอเลขที่บัญชีดูดวง
ค่ะ
ถ้าอยากจะบูชาหินพิมพ์เขาว่าขอดูรูปนะคะ ถ้าอยากจะทำบุญขอเลขที่บัญชีทำบุญเขียนมาเลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จัดให้เรียบร้อยเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะ ประมาณนี้ <coughs> อยากเรียนหรืออยากจะทำอะไรติดต่อเข้ามาที่หมายเลขนี้
ค่ะ
รับรองได้เจออาจารย์ต่ายตัวเป็นๆแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ส่วนของอาจารย์ทิพย์ค่ะ
ค่ะอาจารย์ทิพย์เลขมงคลนะคะต้องการแบบเปลี่ยนเบอร์ปรึกษาว่าใช้เบอร์ไหนดีอย่างไรนะคะก็ติดต่อที่
ค่ะ
ศูนย์ เก้า เก้า หก หก ห้า หก สี่ สอง หก นะคะ ไอ ดี ไลน์ ทิพย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า
ค่ะ
ค่ะและส่วนใครต้องการเสริมดวงแผ่นดวงนะคะ
โอ้ ค่ะ
แผ่นดวงของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะคะค่ะก็เอ่ออันนี้นะคะเดี๋ยว แอดไลน์โทรศัพท์อาจารย์เตี๋ยวนี่นะคะ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด ห้า สอง สี่ สอง หก นะคะ
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ ดับเบิลยู เก้า เจ็ด หก สี่ นะคะติดต่ออาจารย์เตี๋ยวได้ได้เลยโดยตรงนะคะไม่ว่าจะดูดวงหรือจะเอ่อต้องการแผ่นดวงเสริมชีวิตนะคะ
ค่ะ
ค่ะอ่ะแล้วก็อาจารย์นัทนะคะ
โอเค ค่ะ ถ้าอยากจะทำดวงพิชัยสงครามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเปลี่ยนพลิกดวงพลิกดวงชะตาก็ติดต่อที่หมายเลข
ค่ะ
ศูนย์ หก สาม หก สี่ เก้า หก ห้า หก หก หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ
นะ ก็หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็คงจะมาติดตามในส่วนของเลขเด็ดตาทิพย์งวดนี้กันเนาะนะคะ งวดของวันที่หนึ่งตุลาคมแตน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 
ตัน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  ตันตัน
มาแล้วค่ะนะคะ เลขที่ต้องติดตามก็คือเลขแปด
ค่ะ
แปดอะไร แปด เจ็ด อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะคะ มีเลขแปด เลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขสาม
ค่ะ
เลขห้า แล้วก็เลขเก้าค่ะนะคะ เลขที่ต้องเข้าไปติดตามก็คือเลขแปดค่ะ แปดอะไร
ค่ะ
แปด เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด สาม แปด ห้า แล้วก็แปด เก้าค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็อีกเลขหนึ่งนะคะ เลขเจ็ดค่ะ เจ็ดอะไร
อืม
เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า แล้วก็เจ็ด เก้าค่ะ
ค่ะ
และเทเลขอีกอันนึงนะคะ เลขเทพบุตรสุดหล่อของเราอันแน่มาอีกแล้วค่ะ
นั่นแน่ แน่
เลขอะไร สี่ แปด สี่ เจ็ด
ค่ะ
สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เก้า แบบนี้ค่ะ
อืม
นะคะ ขอให้งวดนี้แฟนคลับของอาจารย์ต่ายรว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 ยกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่รวยไม่เลิก รวยให้เข็ดค่ะนะคะอ่ะเราให้แคปหน้าจอใกล้ๆเลยค่ะ
อืม
โอเคค่ะนะคะ
นี่ค่ะ
ขอให้โชคดีรวยรวยเฮงเฮงนะคะ กับงวดนี้กับพวกเรานะคะ
ค่ะ
ในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ค่ะ
ให้รวยเป็นเศรษฐีใหม่กันทุกคน
อ่า เป็นเศรษฐีใหม่กันทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ
เนาะโอเคค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าขอให้ทุกคนเฮงปังนะคะ กันและเข้ากันทุกงวดทุกงวดเลยค่ะนะจ้ะแต่ที่สำคัญพวกเราคงไม่อยากจะให้พลาดก็คือเรื่องของการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเมื่อกดติดตามปุ๊บจะเจอระฆังให้กดระฆังที่มีสองขีด
ค่ะ กดไลค์ กดติดตามค่ะ
เพื่อเป็นการแสดงหรือยืนยันว่าคุณจะติดตามพวกเราทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิป
ทุกค่ะไม่พลาด
เมื่อเวลามีของใหม่เด้งขึ้นมาคุณจะได้รู้นะคะ เพราะยังมีอีกหลายท่านที่เข้ามาแล้วถามว่า งวดนี้ยังไม่ลงเหรอคะทั้งๆที่อาจารย์ออกไปเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะอืมเนอะก็ยังมีอยู่นะคะ
อืม อืมใช่ใช่
ก็ช่วยๆกันกดนิดนึงนะคะ เพราะเป็นผลประโยชน์ของคุณและเป็นผลประโยชน์ของอาจารย์ก็คืออาจารย์จะได้เมื่อครบผู้ติดตามหนึ่งร้อยท่านไอ้หนึ่งแสนท่านนะคะ
ค่ะ
อาจารย์จะได้โล่แพลทินัมจากทาง YouTube
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นรางวัลที่อาจารย์เป็นนักล่ารางวัลเนาะ
ค่ะ
ก็อยากจะได้รางวัลเอาไว้ภาคภูมิใจ อุ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตฉันได้โล่แพลทินัมจากทาง YouTube
ค่ะ
ซึ่งเป็นเกียรติประวัติว่าเราทำยอดวิวได้สูงสุด
ค่ะ
ถึง หนึ่งแสน คนเนาะประมาณนั้นแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายเนาะ ช่วยๆกันกดแล้วกัน
ช่วยช่วยหน่อยนะคะ นะ
ค่ะ กดพอไหม
ไม่พอค่ะ
ทำไงเนาะ
สะกิดสะกิด
โอ้ยสกิดสกิดนี่นี่นี่โอ้โหคลิปของอาจารย์ต่ายสุดยอดมากเลย โดยเฉพาะคลิปที่แล้วเนี่ยนะ อาจารย์ต่ายบอกแล้วว่าเลขเจ็ดคือเลข
ใช่ นางสาวไทย
นางสาวไทยพูดดังๆสิ
นางสาวไทย
เลขนางสาวไทยนางสาวไทยก็ทำให้ทุกคนรวยกันนะคะ
อืม
ในงวดที่แล้วเนี่ยรวยกันหลายคนเลย
ค่ะ
ก็ต้องดีใจจริงๆ
ค่ะ
ขอให้ทุกคนรวยๆอย่างนี้ทุกงวดทุกงวดค่ะ
ค่ะ
นะจ้ะโอเค แล้วพบกับพวกเราใหม่นะคะ กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และ
อาจารย์ทิพย์เลขมงคลค่ะ
ค่ะและอย่าลืมไปงานวัดเขากวดกับพวกเราอีกนะคะ
ค่ะไปเสริมบุญกันนะคะ
จ้ะ ไปเสริมบุญกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องของพิธีการเอ่อหล่อพระหลวงปู่ทวดด้วยอืมนะคะ
อือหือค่ะ
โอเคค่ะ
บุญยิ่งใหญ่เลยค่ะ
บุญยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมบอกเพื่อนบอกต่อ เพื่อให้ทุกคนจะได้รวยเหมือนที่คุณเป็นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วพบกับพวกเราใหม่ในทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และ
และอาจารย์ทิพย์เลขมงคลนะคะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย